สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ส่องแอฟ ทักษอรในงานเปิดตัวร้านทอง สวยแพงกว่าทอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ได้รับฉายาสวยสตรองไปแล้ว สำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ลูกหนึ่งที่ตั้งแต่โสดก็ดูจะสวยขึ้นและงานอีเวนต์เยอะสุดๆ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าแม่แอฟจะแต่งตัวลุคไหนก็เอาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผมสั้นหรือหน้าม้าลุคแบ๊วแซบหวานก็ได้หมด ล่าสุดแอฟได้ไปออกงานของห้างทองแห่งหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าทำเอาคนที่ได้เห็นถึงกับต้องมองตาค้างกันเลยทีเดียว เพราะว่าด้วยต้นทุนที่เจ้าตัวสวยอยู่แล้ว แล้วยังมาใส่ทองของมีค่าแบบนี้ ก็ยิ่งเพิ่มราคาไปในตัวไปใหญ่เลยทีเดียว โดยทองที่เต็มตัวและผิวที่ดูขาวสะอาด หนุ่มคนไหนได้เห็นเป็นต้องมองตาค้างแน่นอน เอาเป็นว่าเราไปชมภาพล่าสุดของแอฟกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยเบอร์ไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามท็อปปิกอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ